สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ของอีหลาน้อยอุ๋งอิงทั่วโลกทั่วประเทศมื้อนี้ก็พบกับพ่อใหญ่ยม J วัน คือเก่านะฮะรอบค่ำรอบค่ำมื้อนี้ นะครับ มื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ไปเรียนอยู่พุ่นละครับตลาดเสรีพุทธมณฑลสายห้าเนาะนครปฐมพี่น้อง พบพ้อกันเย็นนี้เย็นนี้พี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วเข้าไปได้เลยพี่น้องอีหลาก็มาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ยโดดลงรถไว้รถพุ่นน่ะยืนแจ้งแจ๊ะอยู่ฮะนี่ ย่างมาซะแล้วบัดพอพอแม่ เอฟ ซี ก็ขอถ่ายรูปนำพี่น้องโอ้ยเป็นชั่วโมงพี่น้องอันนี้ตัดไม่เบิ่งบางช่วงบางตอนซื่อเนาะพุ่นน่ะผู้เบาก็ขอถ่ายรูปนำผู้เบาอ้วน สี่มือแกแดอยู่มานี่ก็ได้ นะฮะกับพ่อพ่อแม่ เพิ่นก็ถ่ารอคอยเนาะ จังหวะนี้ก็คืออีหลา ที่เดินทางเข้ามางานเพิ่นก็ถ่าพอดีกับมาก็ขอถ่ายรูปนำจังซี่ล่ะพี่น้องเป็นความอบอุ่นครับเห็นภาพจังซี่แล้ว มันเป็นความอบอุ่นเนาะเพิ่นมาต้อนรับมาถ่ายอีหลาคือโอ้ยดีอกดีใจนำเนาะเอ้าเห็นภาพจังซี่แล้วก็ภูมิใจนำอีหลานะ กสิพาพี่น้องมาเบิ่งคุณพ่อผู้นี้นะครับเพิ่นมาล่อถ่ายอีหลานี่ล่ะ เราสิเอาติ๊บให้อีหลาตัวละว่าอืม มันเป็นจังซี่พี่น้อง คือคุณพ่อผู้นี้เนาะเพิ่นป่วยเป็นเบาหวานความดันเนาะเป็นโรคซึมเศร้าเพราะว่าแฟนของเราเมียเรานั่นตาย นะครับเราก็เป็นโรคซึมเศร้าอยู่แต่ในบ้านบ่ออกไปไสลูกจนว่าสิพาไปหาหมอ ประสาทพุ่นแล้วเนาะอืมเราเป็นตาย้านคือหยังนี่ บาดนี้ตอนนั้นคลิปอีหลาไปออดิชั่น เด้งขึ้นแม่พี่น้อง ชีวิตเราเปลี่ยนเลยแล้วอ่ะเออเราติดตามอีหลามาตั้งแต่มื้อนั้นเท่าเดี๋ยวนี้ แล้วชีวิตเราก็ดีขึ้น ความดันนี่หยังเราก็บ่มีแหมแปลกบ่ความดันก็หายมาฟังแล้วเว้าพี่น้องบัดนี้อันพ่อกันใช้สัมภาษณ์แล้วเนาะเอาเชิญครับ
เบาหวานความดันแล้วเป็นโรคซึมเศร้าไง
ไม่ไม่แบบ ซึมเศร้าเหรอ
อยู่ในห้องจนลูกสาวต้อง
โอ้
จะพาไปหาหมอบอกไม่ต้อง
อืม
มันมีอยู่วันหนึ่งผมนอนอยู่ห้องคนเดียวผมก็เปิดแอร์เย็นเจี๊ยบผมผมอะ คลิปอุ๋งอิง
เลื่อนเลื่อนไปมันติ้งขึ้นมาเหรอ
คลิปเด้งขึ้นมาเป็นอุ๋งอิงขึ้น
คลิปไหนที่ดูคลิปแรก คลิป
คลิปที่อุ๋งอิงขึ้นไปร้องเพลงที่ประเทศเขาพ่อโจหลังห้างอะ
อ๋อคลิปแรกเลยนั่นน่ะ
ที่แรกเลยให้สาบานต่อหน้าไฟเลย
โอ้โอ้ขนลุก
นี่นะ
ขนลุก
ขนลุกตลอด
ขนลุกเลย
เออ แล้วผมเลย คนเนี้ยไม่ธรรมดา ถ้าใครติดตามนะ ไม่เชื่อของที่ไม่เห็นตัวตนอย่าลบหลู่แต่ผมเชื่อ
ทุกวัน เคยได้โชคกับลูกสาวไหม
ได้เหมือนกันครับแต่ไม่มาก
ได้เนาะ
สวัสดี
พ่อพ่อกำลังเว้าพื้นลูกสาวอยู่
กำลังว่าพื้นว่าพื้นด้วยเดี๋ยวแม่
นั่นล่ะครับเป็นกำลังใจให้คุณพ่อแล้วเนาะโอ้ยเราดวงดีครับเราดีใจว่าซั่นเราเชื่อคักเชื่อแน่เชื่ออีหล่า ทุกสิ่งทุกอย่างนี่บ่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับสิ่งมหัศจรรย์มันปรากฏขึ้นกับคนที่ที่มีจิตใจฮักอีหลาอีหลีเด้จึงสิสำเร็จนะฮะถ้าผู้ใดบ่ฮักนี่แล้วจัด นะฮะอธิษฐานจังได๋ก็บ่ได้นะครับความเชื่อส่วนบุคคลพี่น้องนี่ล่ะพี่น้องคนเฮาบุญผลาวาสนาสูงส่งมันบ่คือกันพี่น้องเอ้ย แต่ศาสตร์ปางก่อนน้องอิงเราทำบุญมาหลายมาศาสตร์นี้เราเลยเห็นบ่มีแต่คนเอาให้เราแต่ศาสตร์ก่อนเราอาจจะท่านให้คนคักเราอาจจะเป็นเจ้าเมืองเนาะเป็นเป็นเป็นอันนั้นแม่พี่น้องลูกสาวเจ้าเมืองจังซี่แม่พี่น้องเนาะแล้วก็ไปท่านให้ประชาชนประชากรอยู่เย็นเป็นสุขแม่ครับเจ้านางน้อยเมืองคูขันเนาะพี่น้องพระเพิ่นยังว่าอยู่พี่น้องบ่เชื่ออย่าลบหลู่เด้อนี่มีจริงนะนี่ละวาสนาพี่น้องคนเฮามามือเดียวมาออดิชั่นมือเดียวดังเลย ยามมื้อเช้าขึ้นแปรล้านคนเบิ่งอยู่ YouTube คักบ่บ่มีไผเฮ็ดได้เลยแล้วก็ติดมาแรงอีกต่างหากติดหนึ่งมาแรงอีกแล้วก็บัดนี้ มีผู้หนึ่งได้บัดนี้พี่น้องอยู่วงสองนั่นสาวน้อยลำเพลินโชว์นั่นอันนั้นก็ มามื้อแรกคือกันพี่น้องออกงานมื้อแรกดังเลยคือกัน คือกันกับน้องอุ๋งอิ๋งแต่ว่า แต่ว่าบ่คักเท่าน้องอุ๋งอิ๋งนะฮะแต่ว่าประเภทดังข้ามคืนเลยวันออกไปเล่าก็ได้ น้องมิวรัชดาพรนั่นแหละพี่น้องนางยักษ์กันละเดี๋ยวนี้กำลังมีกระแสพี่น้อง กระแสแห้งเลยในวงสองนี่เออมีมีมีตัวนี้ว่าน่ะไปเป็นตัวนำวงสอง นางยักษ์นี่แหละพี่น้องนางมิวสิพาพี่น้องมาเบิ่งคลิปจังหน่อยว่าเล่าดังคือบ่ดัง บ่ธรรมดาพี่น้องเราออกมานี่คนนี่ลุกซาบลาบเว้ย วันเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งน้องหญิงคือกันว่าถ้าออกหน้าเวทีคนซาบลาบถ่ายรูปซึ่งเอาเงินให้เนาะน้องมิวคือกันแม่พี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งสิพามาเบิ่งคลิปเอาเชิญครับ
เป็นไผสิเมาว่ามันบาปหยาบแน่อยู่เด้ ลงมักแฟนเขา อย่าเว้าใส่ให้ใจให้เพ โตบาปเป็นจังได้เด้แต่น้องโอเค บาปกะหักอาย น้องขอลอดฟองแก้วแม่ดอกแน่นอน และทั้งหัวใจอยากเอาคอน และทั้งหัวใจอยากเอาคอน เอาคอน คอนคอนคอน ตายบ่เมียเขาตายบ่ ถ้าเมียพี่ให้เชิงตาย ตาเสียจังได้ เฮาเป็นผัวมาล้นได้แค่สละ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  ปาดสมาถึกใจเก๋แท้ ได้แค่สู้นะ กะพอแล้ว
เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตขออนุญาตครับ
ตัว
เอารอบนี้เอาเสียเขาได้เอาของออกนอกเชิญขอบคุณค่ะ
โพดโพบักโม่บักแตงพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะเขาเอิ้นว่าวาสนาพี่น้อง เราทำบุญมาหลายตัวนางหมิวเราได้มาพบพ่อกับบอสโจ ตะกี้เราก็อยู่ค่ายอื่นพุ่นเด้พี่น้องเราอยู่สองสามค่ายนะฮะเราก็บ่ดังพี่น้องบ่อยทำไมอยู่กับบอสโจจังได๋ยังข้ามคืนเดียวเปี้ยงเลยนางยักษ์ <laughs> กระแสทะลุเพดานเลยพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะบุญวาสนาคนเฮาเนาะผู้ลางคนอยู่เป็นปีแล้วก็บ่ดังก็มีห้วย อืม อยากดังปานใด มันก็บ่ดังคันแฟนคลับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เพิ่นบ่หุ่มบ่หอมบ่ตุ่มเอาพี่น้อง บ่ว่าเจ้าสิอยู่จักว่าจักปีเนาะนี่ผู้สิดังนี่คืนเดียวแหมตื่นขึ้นยามมื้อเช้าดังเลยแหมคือน้องหญิงเลยน้องหญิงมาออดิชั่นคืนเดียวตื่นขึ้นดังเลยแหม นี่มันเป็นจังซี่เด้พี่น้องคนมีบุญหลายพี่น้องอย่าไปไหว้เพิ่นอย่าไป อิจฉาเพิ่นเด้อผู้ใดก็ได้เออ นะฮะเขาเจ้าทำบุญมาหลายตาศาสตร์ปางก้อนพุ่นละ บุญวาสนาเนาะมันแข่งกันบ่ได้เด้แนวหมู่นี่แข่งรถแข่งเรือมันแข่งได้เนาะแข่งบุญแข่งวาสนามันแข่งกันบ่ได้พี่น้องเอ้ยจังคือน้องหมิวจังสิเห็นบ่พุ่นน่ะป๊าดคนไม่หุ่มซาบลาบหน้าเวทีพี่น้องเบิ่งเอา โพดโพบักโม่บักอือเนาะพี่น้องเนาะ เอา คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อค่ำคืนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะฮะก็เล่นอยู่พุ่นล่ะครับทางนครปฐมเนาะโอ้ยไกลคักจากบ้านเฮาก็ได้ <laughs> สายหาสายหาตลาดเสรีว่าซั่นมื้อแลงเด้อคนอยู่ทางพุ่นก็ได้เอาท้ายคลิปก็เบิ่งน้องหมิวกับน้องก้อยเนาะเพิ่นสิร้องเพลงสู่ฟังมันม่วนเด้อพี่น้องเด้ออำลาพาจากพี่น้องไปก่อนคืนนี้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องขอบคุณเป็นอย่างสูงขอบคุณครับสวัสดีครับ
มันคงเป็นกรรม ที่เคยกระทำตัวใจของอายพี่เสื้อสมุทรอกแตกสลายต้องตรอมใจตายภายเงือกอีหลี
ส่วนนางเงือกสิขอเป็นเมียแพงอายพระอภัยมณีสิตุ้มลูกเต้าด้วยฮักที่มีตราบชั่วชีวีอายอย่าหำหอ
พี่เสื้อสมุทรศิลาตายก่อนใจยังหามหอน พระอภัย มณีเจ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ